เราได้เบอร์ใหญ่เบอร์ต้นของเมืองไทยมาทำให้เราเลยนะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่เล่นๆนะเราได้เบอร์ใหญ่เบอร์ต้นของเมืองไทยมาทำให้เรานะฮะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่เล่นๆนะการลงทุนเป็น10 ล้าน20 ล้านแล้วบอกให้ทุบทิ้งมันไม่ใช่นะผมว่ามันน่ากลัวนะครับมันน่ากลัวเรื่องความมั่นใจแต่พอมีคนมาแย้งมานำทางมาส่องไฟให้เราเกิดความมั่นใจมีแนวคิดต่อผมได้ศึกษากับชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จแม้กระทั่งคนที่เขามีธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านทำไมเขาต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ซึ่งเขาจะทำอะไรในแต่ละครั้งจะมีเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวพันเขาก็ไม่ใช่คนไม่มีการศึกษาเขาก็ไม่ได้งมงายแต่ถามว่าทำไมเขาต้องเชื่อแล้วเราเป็นใครทำไมเราถึงไม่เชื่อคือถ้าผมมีไร่หนึ่งอาจจะไม่ต้องพึ่งพาซินแสเพราะมันมีอยู่ไร่เดียวแต่ผมมีพื้นที่70กว่าไร่ผมจะลงตรงไหนจะปลูกตรงไหนจะหันหน้าไปทางไหนนี่คือไม่กล้าลงมือต้องบอกไม่กล้าลงมือการลงทุนเป็น10 ล้าน20 ล้าน แล้วบอกให้ทุบทิ้งมันไม่ใช่นะผมว่ามันน่ากลัวนะครับมันน่ากลัวเรื่องความมั่นใจพอมีคนมาแย้งมานำทางมาส่องไฟให้เราเกิดความมั่นใจมีแนวคิดต่อยิ่งได้ซินแสเอื้ออัครเทพมาดูฮวงจุ้ยให้ซึ่งผมมั่นใจและไว้วางใจมากที่สุดวันนี้ได้เจอซินแสผมดีใจมากผมเชื่อถือนับถือศรัทธาและไม่ผิดหวังจริงๆชอบความคิดชอบการคุยท่านใจดีมากแนะนำนะครับใครอยากดูฮวงจุ้ยหรือทำแซกีหรือต้องการนายหน้าอสังหามืออาชีพติดต่อซินแสเอื้ออัครเทพได้เลยครับรับรองไม่ผิดหวังสุดยอดจริงๆครับจัดฮวงจุ้ยชีวิตดีมีแต่รวย